เอาละครับเราจะมาติดตามฟังเรื่องต่อไปครับจากสายของ พี่สาว ผมเรียกว่าพี่สาวดีกว่านะครับที่ผมเคารพรักอีกคนหนึ่งไปทำงานด้วยกันบ่อยหลายท่านน่าจะเคยดูรายการตีสิบครับ รายการตีสิบก็จะมีช่วงของดันดารา คนนี้น่าจะ ติดตาตรึงใจของใครหลายๆคนครับ พี่เจนนิเฟอร์แบงค์ หรือว่าเจ๊แบงค์ของเรานั่นเองครับที่ก๊อปปี้เป็นพี่เจนนิเฟอร์คิมแล้วเหมือนสุดๆเหมือนมากๆครับตอนนี้มาอยู่ในสายกับผมเรียบร้อยมาพร้อมกับประสบการณ์ที่จะมาเล่าเกี่ยวกับปั๊มปั๊มร้างแห่งหนึ่งเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับสวัสดีครับเจ๊แบงค์
สวัสดีค่ะ
โอ้เจ๊แบงค์น้องขอโทษที่รบกวนตอนดึกๆนิดนึง
เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดพอดีเลยเหมือนกัน
เอาเจ๊แบงค์ไปทำงานมาเหรอจ๊ะวันนี้
ใช่ค่ะ เมื่อกี้พอพอน้องก็ส่งสายมาแล้วบอกว่ารอสักครู่นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าที่คอนโดเสียงหมาหอนค่ะคุณ
จริงป่ะครับเจ๊
ใช่
มาหอนรับเลยอะฮะ
ใช่ หมาหอนเมื่อกี้นี่เองเพิ่งจะเงียบเพิ่งจะหยุดเงียบไปเนี่ย
โอ้ แล้วมาพร้อมกับเพลงมอนร้องไห้ด้วยเจ๊
ใช่
เดี๋ยวถามเจ๊ก่อนเราเจอกันบ่อยแต่ไม่มีโอกาสพูดคุยเรื่องเรื่องผีผีสางๆกันนะครับถามเจ๊ก่อนว่าปกติเจ๊เป็นคนกลัวหรือเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมครับ
ใช่ ถ้าพูดจริงๆนะ
อือฮึ
เอ่อไม่ได้ลบหลู่แต่ก็ไม่ได้กลัว
ไม่ได้ลบหลู่แต่ก็ไม่ได้กลัว
ใช่
ซึ่งอยู่กลางๆอือฮึ
เพราะว่า อ่าเพราะว่าเพราะว่าเราเรามั่นใจอยู่เสมอว่าถ้าเราไม่ได้คิดร้ายกับเขาอ่ะเขาก็ไม่น่าจะมาทำอะไรเรา
ครับ อืม
อืม
คือเราคิดอยู่เสมอว่าถ้าเราไม่ได้คิดร้ายกับเขาเขาก็ไม่มายุ่งไม่มารบกวนไม่มาทำอะไรเราแน่นอน
ใช่
เออเห็นผมได้ยินเรื่องนี้มาจากต้องต้องบอกว่าเจ๊เนี่ยมีเรื่องที่เกี่ยวกับถนนเส้นหนึ่ง
ค่ะ ใช่
และเกี่ยวกับปั๊มร้างด้วยถามก่อนว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยังเจ๊
อ่าจำเมื่อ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 เหตุการณ์ประเทศไทยเอ่อกรุงเทพที่น้ำท่วมหนักได้ไหมคะ
ปีห้าสี่จำได้ครับ
ค่ะนั่นแหละ
อือฮึ
ก็คือหลังจากปีนั้นแล้วก็พอน้ำลด
ครับ
นั่นแหละค่ะเจอเลย
เหรอโอ้อยากฟังเรื่องนี้เห็นบอกว่าเรื่องนี้น่ากลัว
ใช่ ค่ะ
เป็นยังไงเจ๊เรื่องนี้
อ่าก็คือเล่าเลยนะคะ
ได้เลยครับเจ๊
คือคือวันนั้นบังเอิญว่าได้ได้ได้รับอ่าติดต่องานอีเวนต์งานหนึ่งให้ไปโชว์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ประมาณเอ่อโชว์ประมาณสองทุ่ม
ครับ
แล้วก็โชว์เสร็จก็ประมาณสองทุ่มครึ่งกว่าๆสองทุ่มสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยรีบรีบกลับกรุงเทพเพราะว่ามีงานต้องไปโชว์อีกงานหนึ่งแถวท่าพระตอนประมาณตีหนึ่ง
ครับ
ค่ะก็ขับรถออกจากจังหวัดสุพรรณบุรีก็มาเส้นเอ่อตรงนั้นไม่รู้เขาเรียกถนนเส้นอะไรที่มันที่มันจะมาโผล่บางใหญ่อ่ะ
อือฮึ สามศูนย์สี่วะเจ๊
ค่ะค่ะไม่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้ว
น่าจะเป็นเส้นสามศูนย์สี่อือฮึ
แล้วเส้นนั้นจะเป็นเส้นที่น้ำท่วมหนักมาก
อืมใช่ใช่ตอนนั้นจำได้ว่าช่วงบางใหญ่แล้วไปถึงนู่นโอ้โหหนักครับ
ค่ะ
รถ
แล้วแล้วแล้วที่จำได้คือเส้นนั้นน่ะตอนที่น้ำท่วมนี่คือรถสัญจรไม่ได้เลย
อืม ใช่ครับใช่ฮะ
ค่ะแล้วก็น้ำเชี่ยวกรากพอสมควร
อือฮึ
อ่าแล้วก็ก็ขับรถมาเส้นนั้นนะคะซึ่งซึ่งถ้าใครขับเส้นนั้นประจำก็น่าจะทราบว่าถนนค่อนข้างจะมืดแล้วก็เปลี่ยวมาก
ครับ
มันไม่มีไฟข้างๆถนนนะคะ
อือฮึ
ตอนนั้นก็ขับรถมาเรื่อยๆน่าจะประมาณสามทุ่มครึ่งได้แล้วล่ะ
ครับ
ก็มันก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสุพรรณบุรีกับกรุงเทพ
อือฮึ
ก็ตอนนั้นรู้สึกเริ่มจะไม่ไหวละเพราะขับรถไปแล้วก็เริ่มสับประงกแล้วอะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นงานค่อนข้างพอสมควรพักผ่อน้น้อยด้วย
โอ ฮะฮะ
ก็เลยนั่งในขณะที่สับประงกก็เลยคิดคำนวณไปว่าเอ๊ะกว่าเราจะนี่ดูแล้วอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะถึงกรุงเทพละ
ครับ
แล้วกว่าเราจะขึ้นร้องก็ตั้งตีหนึ่ง
อืม
เวลาเหลือตั้งสามชั่วโมงกว่า
ครับ
ก็เลยเอาละหาหาปั๊มจอดนอนหน่อยดีกว่า
อืม
อย่างน้อยนอนหลับสักชั่วโมงครึ่งก็ยังดี
อ่ะดีถูกต้อง
ก็ก็พยายามขับรถไปเรื่อยๆตรงนั้นมันก็มืดหมดเลยไม่มีปั๊มน้ำมันใดๆให้เห็นเลย
ครับ
นะฮะจนไปสักระยะหนึ่งก็ไปเจอปั๊มปั๊มหนึ่งอ่าไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเนาะ
อือฮึ ได้ครับได้ครับ
ไปเจอปั๊มปั๊มหนึ่งนี่ไฟสว่างไสวเลยแล้วก็ภาพที่เห็นนี่ก็คือว่าก็จะมีรถบรรทุกอะไรเนี่ยเลี้ยวเข้าไปเติม
อือฮึ อืม
เติมน้ำมันอยู่เรื่อยๆ
อืม
ก็เลยเลือกที่จะเลี้ยวเข้าไป
มีร้านสะดวกซื้อมีอะไรครบหมด
แล้วก็ ปกติเลย
อืมครับครับ
ก็เลยไปจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อเพราะว่าหน้าร้านสะดวกซื้อเขามีรถเข็นที่ขายก๋วยเตี๋ยว
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีคนมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
อืม
ก็เลยเลือกไปจอดตรงนั้นแล้วก็ไฟมันสว่างด้วยนะจอดตรงหน้ารถเข็นก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วก็ดับดับเครื่อง
ครับ ครับ
กดกระจกลงนิดนึงแล้วก็เอนเอนเบาะลงนอนราบเลยแล้วก็
อืม ครับ
ตั้งตั้งโทรศัพท์ให้มันปลุกตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
กะว่าตื่นมาหลับแล้วก็ตื่นมาห้าทุ่มครึ่งก็ขับรถออกมาสบายๆก็นอนหลับไปปกติ
ครับ อืม
พอพอถึงเวลาที่นาฬิกาตั้งเอาไว้มันดัง
ครับ
โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาก็เลยคว้าโทรศัพท์แต่ยังไม่ลุกนะคะยังนึกลองนึกภาพตามว่ายังนอนเอนอยู่กับเบาะนะคะ
อ่าฮะ ครับ อ่าอ่า
ก็เอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์แล้วก็กดปิดเสียง
อืม
กดปิดเสียงแต่ก็ยังไม่ลุกขึ้นมานะคะ
ครับ
ก็ยังยังยกโทรศัพท์ขึ้นดูไล่ดูนิดนึงอ่ะดูเฟซนิดนึงว่ามีใครเข้ามา
อืม
ทักทายในเราในเฟซหรือเปล่า
ครับ
พอดูเสร็จแป๊บหนึ่งก็วางโทรศัพท์แล้วก็เอื้อมมือไปกดเบาะให้
อืม
ให้เอ่อให้ให้พับขึ้นมาค่ะ
ครับ
พอทันทีที่เบาะพับขึ้นมาโอ้โหคุณแจ๊คสิ่งที่เห็น
อืม
สิ่งที่เห็นก็คือต้องรีบสตาร์ทรถเลยอะค่ะ
ทำไมเจ๊
จะเรียกว่าสิ่งที่เห็นก็ไม่ไม่ถูกต้องเรียกว่าสิ่งมันก็ไม่เห็นนะเนาะ
อืม
<laughs> แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือว่า ปั๊มนั้นมืดสนิท
อ้าว
รถเข็นที่ขายอยู่หน้าหน้าที่จอดรถอยู่หน้ามินิมาร์ทรถเข็นที่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มี
อ้าว
แล้วก็ไม่มีคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ข้อสำคัญร้านอ่าร้านมินิมาร์ทที่อยู่ตรงปั๊มอ่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นเป็นร้านมินิมาร์ทที่แบบ พังอ่ะคือกระจกก็แตกกระจกก็แตกแล้วก็เป็นคราบแบบเป็นคราบรอยชัดเลยว่าน้ำมันท่วมถึงตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ อืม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 
อ่าจากไฟที่สาดเข้าไปเห็นข้างในแล้วทุกอย่างทุกอย่างมืดแล้วกระจกกระจกแตก
อุ้ยขนลุก โอ้
คือมันมันเป็นคราบคราบน้ำแล้วก็ฝุ่นเคลอะแล้วรอบปั๊มคือมืดหมดเลย
ครับ อืมอืมอืม
มืดไม่มีไม่มีภาพรถเข้ามาเติมใดๆมืดตื้อเลยอะฮะ
ครับ มันคือลักษณะของปั๊มที่ร้างเลยใช่ไหมครับเจ๊
ใช
ไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เราเลี้ยวรถเข้ามา
่เป็น ใช่ค่ะ
อุ้ย
คือปั๊มนั้นคือไม่มีไม่มีการใช้งานมาเป็นเป็นหลายเป็นเป็นน่าจะเป็นหลักปีอ่ะ
ครับ อืม เออโอ้โห เดี๋ยวนะเจ๊เอ
อ๋อ ค่ะ
ออืมตอนที่ขับรถเข้าไปตอนแรกคือ เจ๊แน่ใจ
ปั๊มน้ำมันปกติ
แน่ใจตอนนั้นคือไม่ได้
แน่ใจค่ะ
หลอนไม่ได้คิด
ไม่ไม่
ไม่ได้ อืมสลึมสลือ
เพราะว่าเชื่อว่าไม่เพราะเชื่อว่าถ้าเกิดเลี้ยวเข้าไปตอนแรกแล้วสภาพปั๊มเป็นอย่างตอนที่ที่ตื่นมาแล้วเห็นน่ะ
อืม อืม
คงไม่ใจกล้าไปจอดนอนแน่นอน
อืมอืม
เพราะมันคือ
แน่นอนว่าคนที่จะขับรถเข้าไปในปั๊มได้คือแน่นอนว่าปั๊มมันจะต้องมีแสงสว่างมีคน
ถูกต้อง
มีร้านมีนู่นมีนี่
ค่ะ
เพื่อจะได้มีความปลอดภัยในการเข้าไปนอน
ใช่ถึงถึงเลือกที่จะไปจอดหน้าหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวไงครับเพราะว่าอย่างน้อยจะได้จะได้ดับเครื่องแล้วเปิดกระจกลงได้เรายังเรามั่นใจในความปลอดภัยด้วยไง
อืม ครับ อืมอืม
แต่ปรากฏพอพอทันทีที่ลุกขึ้นมาตอนตอนห้าทุ่มครึ่ง ปั๊มนั้นไม่มีอะไรเลย
นอนไปตอนกี่โมงนะครับเจ๊
อ่าประมาณสามทุ่มสี่สิบน่าจะประมาณนั้น
สามทุ่มสี่สิบตื่นมาอีกทีหนึ่งคือห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งใช่ค่ะ
ก็น่าจะสองชั่วโมง
ประมาณนั้น
สองชั่วโมงใช่ไหมฮะ
ยังจำได้เลยว่าตอนที่ตอนที่ทันทีที่บิดกุญแจรถสตาร์ทรถแล้วเลี้ยวออกมาน่ะ
เออ ครับ
รถรถยังไม่ทันถึงรถยังไม่ทันถึง ถนน
อืม
คือยังไม่ได้เลี้ยวซ้ายออกจากปั๊มเพื่อไปที่ถนนเลยอะค่ะ
อืม อืมอืม
กดโทรศัพท์พูดโทรศัพท์ในขณะที่ท้ายรถก็ยังอยู่ในปั๊มอะ
ครับ
พูดกับเพื่อนต้องอีต้องฉันเจอผีหลอกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นพูดอย่างนั้นนะฮะ
เออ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 เดี๋ยวนะเรื่องนี้ ต้องอยู่ในเหตุการณ์อ๋อคือคุยในโทรศัพท์ด้วย
คุยในโทรศัพท์คือรีบโทรหาต้องไงฮะ
เออเออต้องมันว่าไงตอนนั้นเจ๊
ต้องมันก็คนบอกที่พูดเป็นเล่นก็เลยก็เลยถามต้องเขาถามพอต้องเขาถามก็เลยเล่าให้เขาฟัง
เออ ครับ เออ
พอเล่าให้เขาฟังต้องก็ถามบอกปั๊มอะไรอะไรอย่างเขาก็ซักซักพอเรารายละเอียดต้องบอกอุ้ยต้องเคยได้ยินตรงเนี้ยมีคนโดนบ่อยเลย
ครับ อืม เหรอ
อ่า
โอ้โหคือตลอดระยะเวลาสองชั่วโมงที่เจ๊นอนอยู่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยมาเจอแบบโอ้โหสภาพเฮ้ย
ไม่ ใช่
<chuckles> เหมือนมันโดนโดนบังตาหรือเปล่าเจ๊ตั้งแต่ตอนแรก
น่าจะเรียกอย่างนั้นแต่ถ้าแต่แต่ว่าก็ยังเราก็ยังคิดในแง่ดีนะก็คือไม่ได้คิดว่าเขามาหลอกเรา
ครับ อืม
คิดว่าก็ก็ก็คิดในแง่ดีว่าเขาคงอยากให้เรานอนพักผ่อน
ถ้าเรายังฝืนขับไปต่ออาจจะ
อันตราย
อันตรายหรืออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราก็ได้
ใช่คือคือนั่นคือสิ่งนั่นคือสิ่งที่คิดไงคะ
อื ม ครับครับ
เพราะว่าถ้าเขาจะหลอกเรานะคุณแจ็คว่าไหมถ้าเขาจะหลอกเราจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
พอเราเราเราปรับเบาะให้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราอาจจะเห็นภาพมีแต่มามุงกันเต็มรถอะไรอย่างนั้นน่ะ
โอ้อย่างนั้นอย่างนั้น Shock ตายนะเจ๊
ค่ะแต่นี่มันไม่ใช่ไง
อย่างนั้น Shock ตายแน่นอนเออเออ
นี่คือพอลุกขึ้นมาแล้วคือมันไม่เห็นอะไรเลยไม่มีอะไรให้เราเห็นเลย
เออ ครับ
แต่ก็คือมันเป็นภาพคนละภาพจากที่เราเลี้ยวเข้าไป
โอ้โห เออเออนั่นเป็นประสบการณ์ต้องบอกว่าครั้งที่หนักที่สุดในชีวิตป่ะเจ๊
ใช่
หนักที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
หนักที่สุด
โอ้เจอขนาดนั้นใครเป็นใครใครก็ก็คิดว่ามันหนักนะเจ๊ โดนอืม
คือตอนนั้นวินาทีนั้นคือแบบมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับเราหนาวหนาวอยู่ข้างมันอธิบายไม่ถูกเหมือน
ครับ
เหมือนเราหนาวอยู่ข้างในตัว
อืม
ในตัวมันหนาววูบแล้วมันก็วืดขึ้นมาแล้วขนขนลุกหมดเลยอะตอนนั้นอะ
อืม โอ้แต่ยังดีที่มีสติในการขับรถออกไปต่อได้
ค่ะ ค่ะ
หลังจากวันนั้นครับเจ๊เคยขับผ่านเส้นนี้อีกไหม
อ่าไม่ได้ขับผ่านเส้นนั้นมาอีกเลยจนถึงวันนี้ค่ะ
อ๋อไม่ไม่เคยผ่านไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้เคยผ่านไปตรงนั้นอีกเลย
เออคือ
แต่ก็
อืม
แต่มันก็เหมือนกับมันก็ฝังใจเลยนะคะคุณแจ็คเพราะว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ยไม่ว่าจะขับรถไปถ้าเกิดไปงานต่างจังหวัดแล้วขับรถไปเอง
ครับ อืม
อย่างอย่างวันเนี้ยกลับจากนครสวรรค์มามันก็ถนนก็เปลี่ยวเหมือนกัน
ครับ อืม อืม
ก็จะก็จะ ก็จะลังเลกับการที่จะเลี้ยวเข้าปั๊ม
ครับ
เหมือนกัน
ยังลังเลอยู่ใช่ไหมเจ๊คือคนมันมีประสบการณ์มาเนาะคือไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วบังเอิญมันต้องง่วงมันต้องนอนไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำรอยอีกหรือเปล่า
ยังลังเลอยู่ ใช่
โอ้ แต่มันก็
แล้ว
มันก็มันก็เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าเราคิดจะขับรถไปทำงานต่างจังหวัดไกลๆอะเจ๊ใช่ไหมฮะถ้าง่วงมันก็ต้องพักมันก็ต้องนอน
ใช่ แต่วันนั้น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 ก็คิดในแง่ดีว่าเออเขาคงอยากให้เราได้ได้พักอะ
อืม ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเกิดเราขับผ่านปั๊มนี้แล้วเราเห็นภาพว่าปั๊มเป็นปั๊มร้าง
โอ้ ครับ
เราก็คงไม่เลี้ยวเข้าไปนอน
ใครจะเข้าไปเจ๊ ถูกไหมโอ้เข้าเป็นปั๊มเข้าไปปั๊มนอนในปั๊มร้างนี่โอ้ยโดนแน่นอน
โอ้ ใช่ แล้วจำได้เลย
ฮะ
แล้วเจอจำได้เลยว่าตอนนั้นตอนที่ตอนที่ ตอนที่พอสตาร์ทรถปุ๊บรีบโทรหาต้อง
ครับ
โทรหาต้องเพื่อเล่าให้ต้องฟัง
อืม
แล้วต้องมันก็กำลังดูรายการผีในทีวีอยู่เหมือนกัน
อืม โอ้ยตายตายตายนะครับ <coughs> นั่นคือประสบการณ์ที่เจ๊ไปประสบพบเจอมาเมื่อย้อนกลับไปก็สักประมาณสักปีห้าห้าประมาณสักสามสี่ปี
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณสักสามสี่ปีเนาะนะครับอืม
ก็คือหลังจากหลังจากที่น้ำลดแล้วปีหนึ่งอะค่ะ
ครับแล้วทุกวันนี้เจ๊ไม่คิดจะเจออีกอะฮะ
โอ้ไม่เจอดีที่สุดอะ แต่ก็มีเฉียดเฉียดเหมือนกันนะมีเฉียดเฉียดเหมือนกันแต่อันนี้ไม่ได้โดนอันนี้ไม่ได้โดนคนเดียวนะโดนยกทีมเลยค่ะ
<laughs> แซวเล่น อืม ทีม Copy Man เนี่ยแหละฮะ
ใช่ยกทีมเลยต้องเคยเล่าให้คุณแจ็คฟังหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้ยวันหลัง ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
อันนี้โดนยกทีมเลยแล้วรายการนี้ก็เคยมีคนคนเอ่อโทรมาเล่าให้คุณแจ็คฟังเมื่อครั้งเป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
ฮะ เอาเหรอฮะได
ใช่
้ ได้เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยผมว่าต้องเรียกทีมมาซะหน่อยตอนแรกผมนัดเจ้ากลิ้งไว้กลิ้งที่เป็นก๊อปปี้ของอ่าพี่เบิร์ดธงชัยคุณผู้ฟังแต่วันนี้ไปติดงานที่โคราช
อ่า พี่เบิร์ด ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะเอาค่อยๆขนทยอยเพื่อนๆนะฮะในทีมเดียวกันที่สนิทสนิทมาเล่าประสบการณ์พวกนี้คุณผู้ฟังอยากจะบอกว่าเขาเหล่านี้ฮะเขาจะตระเวนไปตามต่างจังหวัดไปนอนโรงแรมนู้นโรงแรมนี้ระหว่างทางเจอนู่นเจอนี่เยอะ
ค่ะ
แล้วเรื่องพวกนี้สนุก
เกินเกินไปนิดนึงคุณแจ็ค
อ๋อ จ๋า
ที่โดนทั้งทีมคิดดูสิ
ครับ
ปกติแล้วว่าทางงานเปิดโรงแรมให้เรานอนเราก็จะนอนเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็กว่าจะกลับรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง
ครับ
แต่วันนั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะคะอยู่ๆทีมก็พี่แมนทั้งทีมแล้วก็ทุกคน
อืม
พร้อมใจกันเช็คเอาท์ออกตอนตีหนึ่งอะ
ที่จังหวัดไหนเจ๊
ชุมพร
ชุมพรอ้าโอเคล่าสุดเพิ่งไปมาเราไปด้วยกันนี่ใช่ไหม
ใช่
ไอ้ต้องชี้โรงแรมใช่โรงแรมนั้นป่ะ
ใช่นั่นแหละ
อู้ยใกล้ที่ทำงานล่าสุดที่เราไปกันมา อือหือผมเห็นสภาพแล้วเออเจ๊น่ากลัวจริง
ใช่ เออแล้วเราวันนั้นเราก็ไปพักกันแบบไม่รู้อะไรอ่ะแล้วปรากฏว่า
ครับ
เราก็อยู่ๆเราก็ตัดสินใจออกมาจาก ออกมาจากโรงแรมนั้นอ่ะ
ฮะ
ตอนตีหนึ่งทั้งทีมอ่ะโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันน่ะ
แล้วกลับเลยป่ะฮะ
กลับค่ะกลับกรุงเทพ้เลย
อุ ยตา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 ยเออน่าฟัง
คนขับรถตู้ก็เลือกที่จะไม่นอนน่ะยอมที่จะอดนอนขับรถต่อเลยเข้ากรุงเทพ
โอ้แล้วจากชุมพรมากรุงเทพนี่ไกลเหมือนกันนะแต่ก็ต้องยอมดีกว่าไปไปเจออะไรข้างในก็ไม่รู้แสดงว่ามันต้องมี่
ใช
เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกคนออกมา
ใช่
เดี๋ยวค่อยมาหาคำตอบในการฟังเรื่องนี้ในครั้งต่อๆไปกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาละครับเจ๊วันนี้น้องขอบคุณมากๆนะครับเจ๊ที่สละเวลามาพูดคุยกันเดี๋ยวให้เจ๊แบงค์เจนนิเฟอร์แบงค์ครับฝากผลงานของเจ๊สักนิดนึงตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างครับเจ๊
ขอบคุณค่ะ ก็ตอนนี้เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลเพลงตอนนี้
นี่
ซิงเกิลเพลงแรกเป็นเพลงแนวสตริงกับทีม
ครับ
Copy Man นี่แหละ
อ
อัลืบั้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซิงเกิลชื่อเพลงถ้าเป็นผู้ชาย
ม จ้า เพลงเพราะมากผมฟังบ่อย
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ซิงเกิลที่สองอันนี้ทำอันนี้อันนี้เป็นซิงเกิลเดี่ยวของตนเองแต่ว่าอันนี้จะเป็นซิงเกิลในแนวเพลงลูกทุ่ง
ครับ อือหือ
ค่ะตอนนี้กำลังกำลังอยู่ในช่วงของการเอ่อเข้าห้องอัดแล้วก็ใส่เสียงดนตรีแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่ง
ชื่อเพลงชื่อเพลงฉันยอม
อือฮึ ฉันยอมอันนี้เป็นแนวลูกทุ่งนะ
แนวลูกทุ่ง
ครับ
แล้วก็เดือนหน้าวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาฉายทั่วประเทศพร้อมกันในเครือเมเจอร์
อือฮึ อะไร
ภาพยนตร์เรื่องเจ้าชายมือใหม่
นี่โอ้เดี๋ยวนี้เป็นดารงดาราแล้ว นี่ไง
<laughs> โอ้ยคนเรื่องนี้เรื่องนี้แฮปปี้เล่นเป็นผู้หญิงค่ะคุณ
โอ้ตายก็เข้ากับชีวิตจริง ของเจ๊นะครับแล้วก็อีกหนึ่งธุรกิจที่เจ๊ทำอยู่เรียกเรียกว่าเป็นธุรกิจดีกว่าหนึ่งงานที่เจ๊รัก
<laughs> ค่ะ รัก
เป็นครูสอนร้องเพลงด้วย
ค่ะตอนนี้เปิดสอนร้องเพลงด้วยก็เปิดสอนร้องเพลงสอนเทคนิคการใช้เสียงอะไรพวกนี้ค่ะ
ยังไงยังไง อืมอืม ครับ
สอนตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่การเก็บลมหายใจจนถึงเทคนิคต่างๆทุกอย่างที่จะไปใช้กับการร้องเพลงได้ทุกสไตล์เลย
อืมจะติดต่อเจ๊ได้ไงถ้าใครอยากโอ้อยากมีเสียงดีเหมือนเจ๊อยากจะบอกว่าเจ๊ร้องเพลงเพราะมากถ้าใครเคยเห็นเจ๊เจนนิเฟอร์แบงค์ร้องเพลงร้องเพลงเพราะจริงๆอ๋อนะฮะติดต่อเจ๊ได้ยังทางไหนฮะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ติดต่อได้เลยบอกบอกเบอร์ได้เลยเหรอคะ
ครับ ได้เลยจ้าเจ๊
ค่ะติดต่อได้เลยที่ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ ศูนย์ แปด แปด แปด
ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ ศูนย์ แปด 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 นะ
ค่ะหรือว่าถ้าสะดวกเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram
อืม
ไลน์ นะคะ
ครับ
ชื่อเดียวกันเลยก็คือ Jennifer Bank
อ่าฝากผลงานเจ๊ไว้ด้วยเนาะ
ภาษาอังกฤษ ค่ะ
นะครับเอาละครับเจ๊วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราเจอกัน กับงานกับงาน
น่าจะ รู้สึกน่าจะพรุ่งนี้เนาะ
เอาพรุ่งนี้ไปด้วยกันใช่ไหมเจ๊
สระบุรีใช่ไหม
สระบุรีถูกต้องครับพรุ่งนี้เจอกันครับ
อ่า ขากลับแวะพักนอนสักปั๊มหนึ่งเนาะ
ไม่เป็นไรครับเจ๊สระบุรีแค่นี้เอง
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากๆครับเจ๊ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ